อี วี Charging Station นะคะ เราใช้แบรนด์ชื่อว่า On I On ปัจจุบันขยายไปแล้วทั้งหมด สาม ที่นะคะ ก็คือมีที่ True Digital Park นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ไบเทคบางนา แล้วก็ที่ Enco บริษัทอรุณพลัสนะคะ เป็นบริษัทที่ปตท.ตั้งขึ้นมาเพื่อดำเนินธุรกิจ อี วี Charger นอกสถานีบริการนะคะ ได้แก่ห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ ที่ผู้คนสามารถมีเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างรอการ charger แล้วก็รวมถึงอีกธุรกิจหนึ่งของเรานะคะ ก็คือการขยายตัว อี วี Charger ติดตามบ้านที่พักอาศัยค่ะ ตัว charger เป็นนวัตกรรมของสถาบันนวัตกรรมของปตท.เองนะคะ ในการคิดค้นแล้วก็พัฒนาตัว อี วี Charger เนี่ยขึ้นมาจนได้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ มีมาตรฐานปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็จนสุดท้ายค่ะ เราเป็นรายแรกรายเดียวที่ได้รับการขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยค่ะ On I On เกิดขึ้นจากการที่กลุ่มคนใหม่ๆอะค่ะ อาสาตัวเองเข้ามาเพื่อช่วยองค์กรในการขับเคลื่อนเรื่องสิ่งใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ ความรู้ในเรื่องของรถไฟฟ้า ความรู้ทางด้าน charger เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราก็จะต้องรู้เท่าทัน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเอง พัฒนาตัวเองเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อะค่ะ
คุณสมบัติของตัว อี วี Charger ตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัว เอ ซี Charger ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีให้บริการตัว เจ็ด กิโลวัตต์กับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ เราก็ทำการค้นหาสถานีที่จะใช้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Enco นะครับ เราก็ search ว่า Enco นะครับ จากนั้นก็ทำการจองหัวชาร์จนะครับ ใส่เรื่องของวันที่และเวลาที่ต้องการจะจอง ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมีบางหัวชาร์จเนี่ยมีการใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาจองหัวชาร์จที่มันว่างอยู่ ก็จะมีการคิดตาม rate ค่าพลังงานหรือเวลาที่จอดนะครับ เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็ทำการ confirm ซึ่งวิธีการชาร์จนะครับ เราก็ต้องเปิดตัวฝาของที่ครอบ อี วี Charger หัวปลั๊กตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็มาหยิบหัวชาร์จตรงนี้แล้วเอามาเสียบนะครับ On I On อี วี Charger ของเราตรงเนี้ยนะครับ จะต้องทำการสั่งนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดได้ทั้งตัว iOS และตัว Android
ปตท.ในฐานะผู้นำทางด้านนวัตกรรมพลังงานเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็รู้เท่าทันนะคะ เปลี่ยนให้ทันกับเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ที่ในอนาคตเนี่ยก็คนก็จะใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้น ทุกคนเปลี่ยนแปลงนะคะ หันมาใช้รถไฟฟ้าแล้วนะคะ อยากติดตั้งตัว charger เพิ่มมากขึ้น ก็คงอยากฝากแบรนด์ On I On วันนี้แบรนด์ On I On นะคะ ก็ยังเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากนะคะ แต่หลังจากวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีกลุ่มคนที่รู้จักแบรนด์ On I On แล้วก็ คิดถึง On I On นะคะ เวลาที่อยากติด charger ค่ะ